อุ้ยทำไมห้องน้ำมันเก่าแท้อะ
อุ้ยทำไมห้องน้ำสกปรกจังสกปรกด้วย
โอ้โห ทำไมสีมันถลอกประตูก็พัง
รั้ว ก็ รั้วก็พังรั้วก็พัง
โอ้โห
สีก็ลอก
ประตูชำรุด
สีก็เก่า
อือหือ
ห้องน้ำก็เก่า
อยากให้ใครมาเปลี่ยนแปลงใหม่จัง
ใช่ใช
ใช่ดูสิ
่
ดู
ประตูก็ชำรุดทำยังไงดีเนี่ย
ปูนนู่นสิ ใช่
มีสิทธิ์ไหมคะ พวกหนูมีสิทธิ์ไหมคะ
พวกเราอยากมีห้องน้ำดีๆ พวกเรามีสิทธิ์ไหมครับ
สิ่งที่อยากจะฝากไปถึงบุคลากรทางการศึกษานะคะ
ถือว่ามีความพร้อมนะครับและที่นโยบายเพิ่มเติมก็คือสุขาดีมีความสุขนะครับก็ได้มา kick off กันเมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะครับห้องน้ำห้องท่าก็จะเรียบร้อยส่วนในเรื่องมิติในการรักษาความปลอดภัยต่างๆในเรื่องอาคารสถานที่ในเรื่องมาตรการในเรื่องการป้องกัน อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นอะไรต่างๆก็มีการซักซ้อมกันหมดนะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นความคาดหวังนะคะแล้วก็เส้นทางที่กระทรวงคงจะได้เดินไปตามแนวทางนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
โรงเรียน Wat Tung Pak Kood School สวัสดี โรงเรียน Wat Tung Pak Kood School สวัสดีครับ อยู่นี่จะไปไหนเหรอ ไปห้องน้ำเอาไปดิ อ๋อห้องน้ำตรงนี้เหรอ ใช่เอาเสร็จแล้วไปดูกันดีกว่า หนึ่งสะอาดน่าใช้น่าเข้าเพราะพวกเราล้างห้องน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สองสะดวกแถมพวกเรายังมีส้วมสำหรับน้องอนุบาลน่ารักตะมุตะมิมากเลยค่ะ และยังมีอ่างล้างมือด้วยนะคะ มีกระจกให้ส่องความสวยความงามด้วยค่ะสะดวกสุดๆเอ๊ะใครเข้าห้องน้ำนะ สามสบาย มีน้ำเต็มพร้อมใช้ทุกเมื่อ แต่ไม่ต้องกลัวยุงลายเพราะมีทรายอเบส ใส่ถุ
ห้องครับ สี่คือ สุขลักษณะ เพราะว่าห้องน้ำของเรา ล้างทุกอาทิตย์ครับ และมีความสะอาดเป็นอย่างมากครับ
ห้าสวยงาม ห้องน้ำของเราได้ทาสีเป็นสีชมพูข้างนอกและข้างในและปูพื้นกระเบื้องเป็นสีชมพูด้วยนะคะแล้วก็ยังมีต้นเตยหอม ดีสุดๆเลยค่ะเราปลูกไว้บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวห้องน้ำของพวกเราแล้วพบกันใหม่กับพวกเรา ทีพี
ทีพี
เค
เค
รีวิวอาปจาปจิอาปจาปจิอาปจาปจิอาอาฮะอาฮะบ๊ายบายค่ะ